พายุ เข้าเวียดนามแล้ว
เตี้ยนหมู่ค่ะโซนร้อนเตี้ยนหมู่ตีสี่ที่ผ่านมาเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางนามประเทศเวียดนามแล้วนะคะ
อืม
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณสักหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
คาดว่าพอขึ้นฝั่งแล้วจากโซนร้อนจะอ่อนกำลังลงเป็น depression
อืม
และจะเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะคะ
อำนาจเจริญกับอุบลใช่ไหม
เตรียมรับมือเตี้ยนหมู่ด้วยค่ะ
โอ้โห ส่วนการเตือนจังหวัดต่างๆก็เหมือนกับพี่บอกไปตอนต้นรายการแต่วันนี้โฟกัสเลยน้องไบร์ท
อีสานค่ะภาคอีสานโดนกันแทบทั้งภาคเลยนะคะ
เน้นๆอำนาจเจริญอุบล มาเต็ม ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ไม่อยากจะเห็นภาพแบบที่มันเกิดปัญหาขึ้นเป็นต้นว่าสุโขทัยเนี่ยดูกันเร็วๆยี่สิบกว่าครอบครัวเดือดร้อนน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตร เป็นภาพที่น่าหดหู่อยู่เหมือนกันในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยซะด้วยซ้ำไปที่ตำบลบ้านกล้วย
แล้วพระเนี่ยต้องเป็นคนเอาข้าวสารอาหารแห้งใส่เรือไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านนะคะ
นี่ฮะ ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ที่จังหวัดตากน้ำท่วมรอบสองชาวบ้านเนี่ยดูเหมือนจะเป็น สองพัน ครัวเรือนซะด้วยซ้ำไป
พื้นที่โป่งแดงอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะก่อนหน้านี้ก็มาตอนดึกทีนึงแล้วนะคะอพยพหนีตายกันทั้งคืนตอนแรกสถานการณ์ดีขึ้นก็กลับเข้าบ้านกันแต่ปรากฏระลอกสองมาใหม่ค่ะกลายเป็นสภาพอย่างนี้
อืม อยุธยาเดี๋ยวท่านมีปลายน้ำท่านต้องเตรียมตัวเหมือนกันเมื่อวานนี้ชาวนางอกคันกั้นน้ำที่อยุธยา ที่หัวเวียง เร่งเกี่ยวข้าวหนีน้ำกันแล้วนี่
ว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวเข้ามาเกี่ยวก่อนกำหนดนะคะเพราะว่ากลัวน้ำมันเริ่มมาแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้เกิดภาพน้ำป่า จากดอยอินทนนท์ใช่ไหม
ค่ะ
ไหลลงน้ำตกแม่กลางแบบนี้ฮะ
คือตอนเช้าฝนตกหนักมากในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะแล้วตอนบ่ายเป็นภาพนี้เลยค่ะน้ำป่าจากยอดดอยอินทนนท์ไหลทะลักลงมาตามธารน้ำตก
นั่นแหละ
โดยเฉพาะที่น้ำตกแม่กลางนะคะ
ส่วนเพชรบูรณ์ปิดท้ายกันสั้นๆกันแล้วกันว่า ต้องระวังนะช่วงนี้น้ำมามันไม่คาดคิดนะ
ครับสวัสดีครับผมจากเพจเขาใหญ่เล่าโบราณนะครับ
นี่โพสต์ข้อความเตือนน้ำป่ากำลังมาพร้อมคลิปนี้ค่ะ
ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้อง ที่ มีบ้านเรือนนะครับ ติดกับแม่น้ำป่าสักนะครับ ตอนนี้น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ
โอ้โห
เขาฟันเฟิร์มนะครับ ที่ตำบลวังชมพูนะครับ